รถ Mitsubishi Pajero ก็สามารถใส่จอ Android ตรงรุ่นรถได้ โดยที่ระบบรถรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้ว ซึ่งมีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ พร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่เรนหน้ากากจอเดิม เดิมรถคันนี้มีปุ่มกดที่พวงมาลัย กล้องมองรอบคัน แล้วก็จอเพดานยังสามารถใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะคะ กล้องมองรอบคันก็สามารถกดดูได้จากพวงมาลัย หรือว่าถ้าเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็ออโต้เหมือนเดิมเลยค่ะ จอ Android มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายสเปคนะคะ สเปคต่างกันความเร็วการประมวลผลก็แตกต่างกันไป และแต่ละแบรนด์ก็มีความโดดเด่นที่ต่างกันนะคะ สามารถเลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ และถึงแม้จะเป็นจอ Android แต่ไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ได้ทุกรุ่นทุกสเปคนะคะ จอ Android แบบนี้แน่นอนว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์หรือแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆแบบนี้ขาดไม่ได้เวลาเดินทางก็แอปแผนที่นำทางอย่าง Google Map เราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่หน้าจอได้แบบนี้เลยค่ะหรือถ้าอยากใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store เลยนะคะ และถ้าต้องการใช้งาน 2 แอปพลิเคชันไปพร้อมกันก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการเลือกแอปที่ต้องการทั้ง 2 แอป หลังจากนั้นแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานไปพร้อมกันแบบนี้เลย และนอกจากจอจะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จอได้โดยตรงแล้ว ฟังก์ชันพื้นฐานก็ยังสามารถใช้ได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น USB หรือ Flash Drive เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ FM และการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ก็สามารถทำได้ค่ะ เราสามารถปิดแสงหน้าจอได้ด้วยนะคะทำให้ไม่รบกวนการขับขี่เวลากลางคืน โดยที่แอปพลิเคชันยังทำงานตามปกติค่ะ นอกจากนี้จอ Android ทุกรุ่นเขาก็ยังมี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริม หรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp กล้องบันทึกเหตุการณ์ ถ้าไม่มีจอเพดานก็ติดเพิ่มได้นะคะ รวมถึงถ้าไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยก็ติดตั้งเพิ่มได้เช่นกัน
สามารถจะแตะเข้ามานะใช้งานแอป
จอ Android ตรงรุ่นรถ Mitsubishi Pajero มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ
นำทางได้นะครับแตะเข้ามาเส้นทาง
สามารถพูดคุยกันก่อนได้ ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ
เริ่ม แตะ ยืนยันนิดนึง ก็